สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ บี เอฟ Brief กับผมธนงขันทองครับ Fitch Rating บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือทางเครดิตนะครับ ได้ลดความน่าเชื่อถือทางด้านเครดิตของ สามสิบสาม ประเทศในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบ นี้ เนื่องจากว่าผลกระทบจากโคโรนาไวรัสนะครับ นอกจากนี้ทาง Fitch Rating นะครับยังจัดอันดับ สี่สิบ ประเทศนะครับ ให้อยู่ใน list ของเศรษฐกิจที่ต้องจับตาเฝ้าดู เพราะว่าแนวโน้มนะครับฐานะของเครดิตออกไปในเชิงลบนะครับ ในประวัติศาสตร์ของ Fitch Rating ไม่เคยลดเครดิตนะครับจำนวนประเทศนะครับมากมายถึงขนาด สามสิบสาม ประเทศอย่างนี้นะครับ พร้อมๆกันนะครับในช่วง หก เดือนแรก และในขณะเดียวกันก็ไม่เคยวางจัดอันดับนะครับ สี่สิบ ประเทศอยู่ใน list ของประเทศที่ต้องเฝ้าดูนะครับที่แนวโน้มฐานะเรตติ้งอยู่ในเชิงลบนะครับ ประเทศที่โดนลดเรตติ้งนะครับจาก Fitch นะครับมีทั้งอังกฤษออสเตรเลียรวมทั้งฮ่องกงด้วย สิ่งที่ Fitch รวมทั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศเป็นห่วงก็คือฐานะการคลังหรือว่าฐานะการเงินที่ย่ำแย่ลงของประเทศต่างๆทั้งหลายที่ต้องก่อหนี้นะครับหรือว่าดำเนินนโยบายทางด้านการคลังติดลบนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าเพื่อที่จะช่วยกอบกู้เศรษฐกิจนะครับถ้าหากว่าเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวฐานะการคลังควรที่จะดีขึ้นด้วยถ้าไม่ดีขึ้นจะต้องถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ